ทราบว่าทุกอย่างจะจบวันจันทร์พยานหลักฐานม้วนเดียวจบเขามีหลักฐานโอนเงิน นะครับเนี่ยเขามีลูกสามคนเนี่ยลูกคนโต ลูกคนกลางลูกคนเล็กเนี่ยคนละเก้าพัน นะครับคูณสามก็เดือนละสองหมื่นเจ็ดอันนี้แหล่งข่าวใกล้ชิดผู้เสียหายที่ผมทราบมานะอันนี้แหล่งข่าวผม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะไม่ใช่ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า เพราะฉะนั้นไอ้คนที่ไป ใส่ร้ายเขาว่า ไอ้เจ้าของร้านสูทเนี่ยมีลูกสามคนเนี่ยให้ให้ใช้คนละ สามพัน อันนี้ก็คือการนำเข้าข้อมูลเท็จ นะครับนะครับเป็นการใส่ร้ายป้ายสีนะครับทั้งพรบคอมทั้งอะไรต่างๆเนี่ย นะครับเขาก็รวบรวมส่งพนักงานสอบสวนให้เห็นว่ามันมีการพยายามยุ่งเหยิงพยานหลักฐานในคดีนี้ นะครับอันนี้ก็เป็นข้อมูลส่วนหนึ่งที่ทราบนะฮะสรุปแล้วเขาเขาเลี้ยงเฉพาะค่าให้กินให้ใช้เนี่ย นะครับคนละ เก้าพัน สามคนคนละเดือนแล้ว สองหมื่นเจ็ดพัน อันที่สองเรื่องพี่เลี้ยงนะครับแหล่งข่าวใกล้ชิดผู้เสียหายที่ผมได้มาคือ พี่เลี้ยงมีสองคน นะครับพี่เลี้ยงพี่เลี้ยงลูกเขาเนี่ยนะคนหนึ่งเป็นเป็นเป็นญาติของเมียเก่า ของคุณพ่อนะครับ นะครับพี่เลี้ยงคนโตอายุห้าสิบกว่าอีกคนอายุสามสิบกว่า นะสองคนได้เงินเดือนคนละหมื่นกว่าบาท นะครับก็เท่ากับว่าเขาจ้างคนมาเลี้ยงลูกเขาเนี่ยทั้งหมดสองคน นะครับเป็นญาติเมียเก่านะครับ อายุห้าสิบกว่ากับอีกคนอายุสามสิบกว่าทั้งขับรถไปส่งดูแลทำกับข้าวอะไรต่างๆ นะครับนะอันนี้เป็นเงินก้อนที่สองที่เขาให้ เงินก้อนที่สามที่คุณพ่อเจ้าของร้านสูทดูแลลูกเขาเนี่ย สามคนเนี่ยนะครับเอ่อนะครับก็คือพวกค่าน้ำค่าไฟค่าอินเทอร์เน็ตค่าอาหารเนี่ย เขาจ่ายตามความเป็นจริงทั้งหมดคุณพ่อ นะครับนี่แหล่งข่าวจากผู้เสียหายนะ เพราะฉะนั้น เท่ากับว่าเขาดูแลทุกอย่างและค่าเรียนค่าเทอม อะไรต่างๆต่างหากครับ นะครับนะจ่ายตามจริงตามใบเสร็จอะไรทุกอย่างดูแลหมด ดังนั้นใครที่ไปใส่ร้ายป้ายสีเขา ทำลายพยานหลักฐานเราไม่ทราบว่ามันเกี่ยวกับทางผู้ต้องหาหรือใครยังไงนะแต่ตำรวจเขาเก็บหมดแล้วแล้วก็วันจันทร์เนี่ยผู้เสียหายเขาจะพูดให้หมด นะครับนะจะพูดให้หมดนะครับแล้วก็ ก็คนเหล่านี้จะรับผิดชอบยังไงที่ไปใส่ร้ายป้ายสีเขา นะครับนะนะบางคนก็ไป ใส่ร้ายป้ายสีถึงขนาดเด็กไปทำโอลิแฟนบ้างอะไรอะนะไปถ่ายภาพโป๊ภาพวิวภาพอะไรต่างๆเนี่ยก็อันนี้ก็เป็นการใส่ร้ายเขาทั้งหมดครับ นะครับนะบางคนก็เป็นคนที่มีชื่อเสียงมีผู้ติดตามจำนวนมากแต่ก็ไม่รู้ว่าจะไปทำลายหลักฐานเขาไปไปใส่ร้ายเขาทำไมแล้วก็ระวังจะถูกดำเนินคดีเพราะวันจันทร์เนี่ยจะจบ นะนะครับนะนะครับ ก็เดี๋ยวก็จะมี นักข่าวมาหาผมที่บ้านนะฮะนะครับเป็นผู้ประกาศข่าวนะ นะครับแล้วก็ แอดมินเพจดังอีกคนหนึ่ง นะครับก็จะมานะฮะก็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 นี่คือเรื่องราววันนี้เอาเป็นว่าทุกอย่างวันจันทร์นี้ก็น่าจะจบเขาจะเปิดเผยความจริงทั้งหมด แล้วก็ขบวนการที่ทำลายความน่าเชื่อถือของผู้เสียหายอะไรต่างๆเนี่ยก็จะเป็นเหตุในการออกหมายจับหรือไม่แล้วก็จะคัดค้านการประกันตัวเหมือนกับคดีที่สน.โชคชัยนะ นะครับ แล้วก็ข้อมูลนะครับแหล่งข่าวที่ผมได้มานะ นะครับเกี่ยวกับภาพที่ว่อนเน็ตเห็นไหมเมื่อเช้านี้ผมคุยกับ ซี เอส ไอ แอล เอ นะ นะครับคุยกับดาวแปดแฉกสองเพจเมื่อเช้าตื่นมาก็ยุ่งนะอ่า ซี เอส ไอ แอล เอ แล้วก็ดาวแปดแฉกบอกว่าเพจภาพที่ว่าวว่อนอยู่ทางอินเทอร์เน็ต ให้ดูนะครับ ให้ดูว่าหนึ่งเป็นซอยบ้านทนายดังหรือเปล่านะครับใครอยู่ซอยนี้ก็รู้ครับให้ดูห้องน้ำว่าเป็นห้องน้ำบ้านทนายดังหรือเปล่าเขาบอกให้พิจารณาดูนะแล้วก็ให้ดูอะไรต่างๆนะครับ ดูภาพดูประกอบอะไรต่างๆทุกอย่างนะนะครับนะนะครับนะก็สองเพจดังเนี่ยเขาก็ได้รับข้อมูลข่าวสารเรื่องพวกนี้มาเต็มที่นะโดยเฉพาะ ซี เอส ไอ เอ เขาก็ยืนยันนะครับแต่ก็ เอ่อเป็นอะไรยังไงก็ว่าไปเขายืนยันว่าเป็นภาพจริงส่วนใครจะ ปล่อยเป็นภาพเก๊ภาพอะไรแล้วแต่นะครับอันนี้ก็อันนี้ผมทราบตั้งแต่เมื่อเช้านี้นะก็ลองดูนะภาพที่ว่าเน็ตนะดูดีๆนะครับ นะครับว่ามันเป็นภาพตัดต่อหรือภาพจริงนะและมันก็มีคนส่งภาพมีอะไรต่างๆมีผู้เสียหายมีเป็นผู้หญิงที่ก็ได้รับภาพ คือภาพพวกนี้มันมาจากคนที่ได้รับภาพ ก็เป็นผู้หญิงคนหนึ่งนะก็ไม่รู้อาทิตย์หน้าเขาจะเปิดตัวหรือเปล่านะ นะครับนะอันนี้ผมเท่าที่ผมคุยกับ ซี เอส แอล เอ แล้วคุยกับดาวแปดแฉกเนี่ยก็ไม่รู้ว่าอาทิตย์หน้าจะให้มันม้วนเดียวจบไปเลยไหม ให้มันจบไปเลยไหม นะจบที่เราเนี่ย นะครับก็กำลังดูนะว่าเขาจะออกมาแถลงไหมว่ายืนยันเรื่องภาพจริงภาพเก๊นะ นะนะครับนะแล้วก็ แล้วก็ทาง ซี เอส ไอ แอล เอ นะครับก็บอกว่าถ้าทนายดังคิดว่ามันเป็นภาพปลอมภาพเก๊ภาพตัดต่อนะ ก็ออกมาชี้แจงเลย นะครับเขาบอกให้ออกมาชี้แจงเลยว่าเป็นภาพจริงภาพโก๊อะไรนะนะครับนะนะครับนะลองดูนะ นะรวมถึงภาพนั่ง อุจจาระปัสสาวะอะไรต่างๆนะครับนะว่าไป และก็อาทิตย์หน้าเราก็ไม่รู้ว่าคุณพ่อเขาจะเปิดเผยไหมใครที่อยู่เบื้องหลัง ทนายดังมีไหมในการช่วยเหลือนะครับ นะครับเห็นบอกมีคลิปเสียง มีคลิปวิดีโอนะว่ามีคนดังๆนะครับ ในวงการสื่ออยู่เบื้องหลังหรือเปล่าในการที่จะช่วยเหลือทนายดังนะครับในคดีนี้นะครับแล้วก็ขบวนการในการที่จะนะทำให้ เบี่ยงเบนประเด็นไปว่าเอ๊ะเด็กสมยอมเด็กอะไรพ่อเห็นแก่เงินนะลูกวางแผนพ่อตบทรัพย์อะไรต่างเขาบอกมันมีขบวนการมันอาจจะมี คนที่อยู่เบื้องหลังอะไรยังไงหรือเปล่าเนี่ยเขาก็เดี๋ยวคุณพ่อก็จะพูดอาทิตย์หน้าให้มันจบไปเลย นะครับนี่ก็หลักๆประมาณนี้แหละ นะอ่านะอาทิตย์หน้าน่าจะจบ นะครับแล้วก็คดีก็จะมีความคืบหน้าในอาทิตย์หน้านะครับอืมนะนะครับว่าภาพจริงภาพเท็จนะนะขบวนการในการ อะไรต่างๆเนี่ย อ่านะครับเบี่ยงเบนทำลายความน่าถือผู้เสียหายนะครับ อาทิตย์หน้าจะจบตั้งแต่วันจันทร์นะครับเล่าให้ฟัง นะนะครับเพราะฉะนั้นก็พวกที่ไปเอาเรื่องส่วนตัวเขามาก็ไม่เป็นความจริงด้วยไปใส่ร้ายเขานะครับนะเขาบอกว่าจนคุณพ่อแกให้สัมภาษณ์ทำนองว่า ตอนนี้คุณพ่อไม่รู้ว่ากำลังต่อสู้อยู่กับทนายดังหรือว่า นะต่อสู้กับลูกพี่ของทนายดัง นะครับนะเอ่อนะครับซึ่งมีสื่อในมือจำนวนมากเราก็ไม่รู้ว่าใครเขาก็ตอนนี้ก็เขาไปให้ให้สัมภาษณ์ทางช่องแปดนะครับแต่รายการคุณพุทธเนี่ย คุณพ่อบอกว่าตอนนี้ไม่รู้ว่าสู้กับทนายดังหรือสู้กับลูกพี่ของทนายดังหรือว่าสู้กับใคร นะครับที่มีสื่ออยู่ในมือเยอะ มีอวตารจำนวนมากนะครับนะอืมนะครับเขาก็ อาจจะเปิดเผยนะว่าใครอยู่เบื้องหลังทนายดังในการปล่อยข้อมูลปล่อยอะไรทำลายหลักหลักฐานครับ เนี่ยเห็นนะปล่อยบอก เนี่ยผู้เสียหายสาวสิบแปดขอพื้นที่ชี้แจงมันเกินไปมากๆยืนยันไม่เคยทำ OnlyFans โอ แอล เอฟ ไม่เคยหลอกเอาเงินผู้ชายคนไหนเนี่ยก็ปล่อยหมดเลยเป็นขบวนการ นะครับไม่รู้ว่าใคร กำลังช่วยเหลือทนายดังอยู่หรือเปล่านะครับอืมนะครับแล้วก็บรรดาคนดังๆนะ นะครับคนดังๆต่างๆที่คอยให้ความช่วยเหลือทนายดังเนี่ยไม่ว่าจะเป็นพิธีกรดารา อ่าคนในวงการกฎหมายอะไรต่างๆนะ นะครับ แหล่งข่าวใกล้ชิดตำรวจก็เขาอาจจะเรียกคนเหล่านี้มาสอบ เพราะว่าไปรู้ข้อมูลไง นะว่าทนายดังเนี่ยเวลาเกิดเรื่องขึ้นมาแล้วได้ไปปรึกษาพิธีกรคนไหนบ้าง นะครับดาราคนไหนบ้าง นะคนในวงการบันเทิงใคร นะอัยการ ทนายนะคนดังต่างๆนะครับที่ไปปรึกษาอะไรต่างๆเนี่ย นะครับ ทางตำรวจเขาก็มีข้อมูลเดี๋ยวเขาก็จะเรียกมาเป็นพยานนะครับว่าคุณได้คุยอะไรบ้างเพราะว่าการคุยแต่ละครั้งเนี่ย หรือแม้กระทั่งการเจรจาเนี่ย แหล่งข่าวใกล้ชิดผู้เสียหายที่ผมได้มาก็คือมีการบันทึกเสียงบันทึกวิดีโอไว้เพราะฉะนั้น ก็เดี๋ยวอาทิตย์หน้าก็น่าจะกระชากนะครับว่ามีพิธีกร ช่องไหนไปเกี่ยวข้องไหมอะไรยังไงนะครับ นะครับอาทิตย์หน้าน่าจะจบ นะครับเราจะได้รู้นะครับว่ามันอะไรยังไงนะครับนะครับมันจะได้จบสักทีหนึ่งคดีนี้นะ นะครับออกหมายเรียกออกหมายจับดำเนินคดีอะไรไปส่งศาลจะได้จบแล้วก็ นะขบวนการในการทำลายความน่าเชื่อถือผู้เสียหายคุณพ่ออาทิตย์หน้าน่าจบ นะครับว่าใครอยู่เบื้องหลังใครช่วยกันปล่อยข่าวนะนะครับมีมีคนในวงการด้วยนะ นะครับนี่คือคือสิ่งที่ผมได้มาก็ประมาณนี้แหละ นะครับจะจบอาทิตย์หน้านะครับอ่ะเอ่อนะฮะอืม ก็ขออนุญาตแค่นี้ไม่ได้ชี้นำสังคมแล้วก็อยากให้พี่น้องประชาชน ติดตามข่าวสารด้วยใจเป็นธรรม นะครับไม่ว่าทนายดังก็ยังเป็นผู้บริสุทธิ์ผู้เสียหายก็เป็นผู้บริสุทธิ์ในเมื่อทาง น้องอายุสิบแปดเขากล่าวหาว่ามีการล่วงละเมิดทางเพศก็มีการแจ้งความก็เป็นหน้าที่ของตำรวจในการรวบรวมพยานหลักฐานทั้งสองฝ่าย นะครับโดยเฉพาะหลักฐานจากอวตารเนี่ยใครเป็นคนปล่อยปล่อยมาจากทางผู้ต้องหาหรือผู้เสียหายหรือว่านะลูกพี่ของ ทนายดังซึ่งทนายดังเนี่ยเขามี เอฟ ซี เยอะมีรู้จักคนรู้จักพิธีกรหลายคน นะครับใครก็ไม่รู้นะครับนะครับเห็นก็บอกว่า มีส่วนในการช่วยเหลือปล่อยเขามีคลิปเสียงคลิปอะไรต่างๆเดี๋ยวเขาจะปล่อยกันนะครับ นะครับเดี๋ยวก็จะหน้าหน้าแหกกันนะครับว่าเออต่อหน้ากับผมไม่เกี่ยว ต่อหน้าก็หนูไม่เกี่ยวแต่ลับหลังพอเปิดคลิปมาเอ้า นี่เสียงคุณทั้งนั้นนี่ ไหนบอกคุณไม่รู้เรื่องอะไรเลยอ่านะครับนะคนที่ช่วยเหลือ อ่าให้ให้การดูแลทนายดังเนี่ยเอ้าไหนบอกคุณไม่รู้เรื่องเลย นะครับแต่ปรากฏว่าอะไรพอเปิดคลิปขึ้นมาเอาเสียงคุณทั้งหมดเลย นะครับมันมีเสียงคุณหมดเลยอะทำยังไงล่ะ นะครับ เออนะครับนะครับเห็นเขาบอกว่าเดี๋ยวก็กระชากหน้ากากกันทีเดียวเลยฮะ นะกระชากหน้ากาก ผู้ต้องหากระชากหน้ากากลูกพี่ผู้ต้องหานะผมคิดว่าอาทิตย์หน้าน่าจะจบนะแหล่งข่าวที่ผมทราบมานะก็รอนะผมก็รออยู่ นะครับเพราะแหล่งข่าวผมเนี่ยไม่ใช่ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า อ่านะครับ นะครับนี่ใครบอกหนุ่มกรรชัยไม่เกี่ยวไม่ใช่นะผมไม่ได้พูดถึงหนุ่มกรรชัยนะนะครับ นะมีคนช่วยเหลือนะครับ นะครับไม่นะครับนะเดี๋ยวก็รู้ครับอาทิตย์หน้านะนะครับเดี๋ยวเขาปล่อยคลิปมาก็บอกนะไอ้ใครบอกไม่เกี่ยวอ่ะเดี๋ยวฟังคลิปดูว่าเสียงคุ้นๆไหม นะเข้าใจนะอืม นะครับนะเสียงคุ้นๆไหม ครับนะนะครับบางคนเนี่ยบางทีคนดีของสังคม นะครับยืนอยู่ในสังคมมีคนเคารพน่าเชื่อถือเยอะ นะครับ นะครับมี เอฟ ซี เยอะมีอะไรต่างๆก็ไม่แน่นะถ้าเขาเปิดคลิปขึ้นมาถ้ามันเป็นเสียงคนใดคนหนึ่งขึ้นมาแล้วจะเป็นยังไงล่ะก็รอมันรอวันจันทร์นะ เอาแค่นี้ละผมบอกแค่นี้ละ นะอ่านะฮะเราไม่ต้องไปฟังว่าใครพูดผมไม่เกี่ยวหนูไม่เกี่ยวนะครับเดี๋ยวรอเขาเปิดคลิปว่าไอการเจรจาให้จบคดีการเคลียร์การอะไรต่างๆเนี่ยใครอยู่เบื้องหลัง รวมถึงผู้ต้องหาหรือใครต่างๆเนี่ย ที่ให้สัมภาษณ์ว่า อ่าแค่จูบแค่อ่าแค่หอมแก้มแค่กอดมันจริงไหม นะเอ่อเรื่องการแบบนอกจากนั้นเนี่ยมีการแตะต้องอวัยวะเพศอะไรยังไงไหมมีการใช้ลิ้นใช้อะไรไหม มันมีคลิป ผมบอกแค่นี้แล้วกัน แหล่งข่าวของผมเนี่ยร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับมันมีคลิป นะว่ามันมีแบบนั้นหรือเปล่าก็เดี๋ยวก็รู้ครับ นะมันมีคำรับสารภาพของผู้ต้องหาหรือเปล่าแล้วมี ลูกพี่เขาร่วมอยู่ด้วยหรือไม่อย่างไรอ่ะ มันมีคลิปหมดมีคลิปเสียงคลิปวิดีโอครับ นะครับ นะว่าข้อมูลที่ปรากฏตามสื่อกับข้อมูลตามความเป็นจริงจะเป็นยังไงครับเดี๋ยวเขาก็ส่งมอบให้พนักงานสอบสวนหมด นะครับ นะพฤติกรรมต่างๆของผู้ผู้ต้องหาเป็นยังไงแต่อย่างที่ผมกราบเรียนท่านทนายดังก็เป็นเพียงผู้ต้องหา นะครับนะยังไม่ใช่ผู้กระทำความผิด นะครับแต่ว่าฝ่ายตำรวจและฝ่ายทางผู้เสียหายเนี่ยได้มีคลิปหมดใครเป็นคนเจรจาใครเรียกเงินใครทำอะไรเป็นไปตามไหมใครเสนอเงินหรือว่าใครเรียกเงินมีหมดครับ เพราะฉะนั้นไอ้ที่ใครที่จะออกมาไม่ว่าจะเป็นคนกลาง อ่าคนที่หนึ่งคนกลางคนที่สองตำรวจเขาเรียกสอบหมด นะครับไอ้คนกลางคนที่หนึ่ง อ่าคนกลางคนที่สอง ทนายความอะไรต่างเขาเรียกหมดครับ เอ่อนะครับพิธีกรหรืออะไรจะเกี่ยวข้องเขาเรียกหมด นะไม่ใช่คุณกรรชัยนะบอกไปเลยนะเดี๋ยวเขาจะโทรมาหาผมนะผมไม่ได้หมายถึงคุณกรรชัยนะพิธีกรบางคน ดาราช่องดังบางคน นะครับมีหมดครับ นะ ผู้ต้องหาเขาไม่ได้รู้จักพิธีกรคนเดียวนะ นะครับแล้วก็ นะรายการดังๆ ที่ทางผู้เสียหายไปร้องเรียน นะครับไปพูดคุยกับเจ้าของรายการและพิธีกรดัง เขาก็ต้องเรียกสอบ นะครับเพราะว่าคดีนี้ ทั้งฝ่ายผู้เสียหายและก็ฝ่ายผู้ต้องหาเนี่ยปรึกษาไปทั่ว นะครับแหล่งข่าวที่ผมได้มาปรึกษาไปทั่วครับทั้งสองฝ่ายแล้วปรึกษาไปทั่วครับ นะแม้กระทั่ง นะอ่า อะไร ไม่อยากเอ่ยชื่อเลยนะครับ นะแม้กระทั่งคนในวงการบันเทิงที่สนิทกับผมก็ได้รับก็มีส่วนในการให้คำปรึกษาด้วย นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย รายการดังๆเนี่ย ที่เขาไปร้องเรียนเขาอยากจะขอความเป็นธรรมเดี๋ยวเขาต้องเรียกมาพิธีกรก็มีทั้งผู้หญิงผู้ชายคนดังๆทั้งเลยเดี๋ยวเขาต้องเรียกมาสอบ นะครับเรียกมาสอบหมดเพราะว่าเขาไปเล่าเหตุการณ์กันหมดทั้งสองฝ่ายพอกัน นะเออนะครับ แล้วฝ่ายทนายดังนี่ก็รู้จักพิธีกรหลายคนนะแต่ผมไม่ได้บอกว่าเป็นหนุ่มกรรชัยนะครับอย่าไปพาดพิงอะไรเขานะไม่ใช่นะเอางี้ละผมพูดว่าไม่ใช่ไว้ก่อนแล้วกันนะครับนะครับนะเข้าใจนะเขาปรึกษาหลายคนแล้วก็มีการอัดคลิป นะครับเพราะฉะนั้นทนายความ ที่เป็นผู้ต้องหาต้องจำคำพูดตัวเองได้นะครับว่า คุณได้พูดว่าอย่างไร ผมเอาแค่นี้แล้วกันนะไอ้พวกนี้เขาจะไปส่งให้ตำรวจหมด นะครับ ท่านทนายที่เป็นผู้ต้องหาเนี่ยเวลาไปพูดกับเวลามีการเจรจาหรือว่าไปคุยกับลูกพี่หรืออะไรต่างๆเนี่ยคุณได้พูดว่ายังไงมันมีคลิปมีอะไรหมด นะครับกับที่ท่านแถลงข่าวเป็นมันเหมือนกันหรือไม่ผมตั้งคำถามไว้แล้วกันเนี่ยเขาก็แกะเทป แกะแล้วก็ส่งให้พนักงานสอบสวนเขาก็พิจารณาในการออกหมายเรียกหรือหมายจับ แล้วก็ดูแชทต่างๆที่เอาไปแถลงข่าวเนี่ยมันครบไหมถ้าตัดต่อยกตัวอย่างเช่น นะมีการคุยกับอ่ามีการคุยกับพิธีกรคนหนึ่งซึ่งมันมีเยอะ อ่านะครับนะผมย้ำนะไม่ใช่กรรชัยนะตัดไปเลยนะเขาจะได้ไม่ต้องโทรหาผมนะครับ นะครับคุยกับพิธีกรคนนั้นคนนี้เยอะแยะ นะครับนะนะอยู่อยู่ในแชทตัดออกหรือเปล่า คุยกับ ดาราดังช่องหนึ่งดังมากๆเลย นะครับ นะตัดออกไปทำไมอะไรเงี้ยก็ต้องไปนั่งอธิบายแล้วก็มีแชทอะไรที่มันหายไป นะครับตำรวจเข้าไปรวบรวมพยานหลักฐานถ้ามีลักษณะเป็นการทำลายหลักฐาน นะทำลายความน่าเชื่อถือของผู้เสียหายซึ่งเป็นพยานเนี่ย ตำรวจก็จะพิจารณาว่าเป็นการยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานหรือไม่ นะครับเพื่อพิจารณาในการ ออกหมายจับในลักษณะเป็นภัยต่อสังคมหรือไม่เขากำลังประชุมกันอยู่เท่าที่ผมทราบมาก็ผมก็ให้ข่าวก็ประมาณนี้ นะครับเออนะประมาณนี้นะนะครับและ เมื่อเช้าคุยกับทั้ง ซี เอส ไอ แอล เอ และก็ดาวแปดแฉกก็เดี๋ยวก็จะมีการปล่อยคลิป จากผู้หญิงคนอื่นๆก็จะปล่อยกันมาเรื่อยๆปล่อยปล่อยปล่อยไปเรื่อยๆนะก็พูดง่ายๆก็ ในโซเชียลก็บันเทิงกันไปก็เตือนไปยังเกรียนคีย์บอร์ด เอฟ ซี แต่ว่าเกรียนคีย์บอร์ดเนี่ยผมไม่อยากไปเตือนแล้วเขาไม่ได้เกี่ยวอะไรกับผมผมเตือนเฉพาะ เอฟ ซี พี่เด นะครับ เตือนเฉพาะ เอฟ ซี พี่เดว่าอย่าไปคอมเมนต์ นะครับเขาแคปแคปแคปหมดแล้วเขาจะมีทีมแคปมีทนายเขาคอยแคป นะอ่าอ่าคนนี้ก็อยู่ดีๆก็ไม่ได้เกี่ยวข้องหรอกก็ไปวิจารณ์เขาเด็กมันยั่วในเหลือมตัวไปหน่อยเขาก็แคปไปแล้วอืมก็ไปบอกลูกสาวเขายั่ว เด็กมัน ให้ท่าเด็กมันหน่อยเหยื่ออะไรคำพูดพวกนี้เขาก็แคปไปหมดแล้ว นะครับแล้วตำรวจก็แคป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 ว่าเพราะการกระทำแบบนี้มันคือการอะไรหมิ่นประมาท นะครับบางคนไม่ได้เกี่ยวข้องเลยนะมีทั้งผู้หญิงผู้ชายนะครับแหล่งข่าว ฝ่ายผู้เสียหายเขาบอกที่เขาแคปแคปว่าไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับคดีเลย นะครับไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับคดีเลยบางคนก็การศึกษาสูงระดับด็อกเตอร์มีอาชีพหน้าที่การงานดีก็ไปวิจารณ์เด็กมันยั่ว นะ พ่อมันเลวนะนะครับ พอเกิดเรื่องก็ไม่แจ้งความจะตบทรัพย์อย่างเดียวอะไรพวกนี้เขาเก็บไว้หมดแล้วครับ เป็นคนมีชื่อชื่อเสียงแล้วคนติดตามเป็นแสนเป็นล้านก็มียังกล้าในการที่จะไป วิจารณ์ในทางลบโดยที่ไม่มีข้อมูลความจริงเนี่ยเขาแคปไปหมด บางคนก็เคยโดนฟ้องหมิ่นประมาทมาแล้ว นะครับแต่ก็ยังไม่เข็ด นะอันนี้คือแหล่งข่าวทางฝ่ายผู้เสียหายที่ผมได้ทราบมายังไม่เข็ดครับคนติดตามเป็นแสนไปแล้วก็ยังไปบอกนะครับเด็กมันยั่ว เด็กทำนู่นทำนี่เคยทำโอลิแฟนบ้างอ่ะพ่อมันก็อ่าเหตุเกิดก็ไม่แจ้งความก็จะตบทรัพย์ไปอะไรต่างแหมไปวิเคราะห์เป็นรายประเด็นแล้วเขาเสียหายเขาเก็บไว้หมดแล้วก็การศึกษาสูงนะแล้วก็ไม่ได้เคยสอบถามทางพ่อเขานะไปรับฟังจากข่าวมาแล้วก็มาวิเคราะห์ให้เขาเสียหายนะครับ เข้าใจนะครับอันนี้ก็คือเรื่องที่กำลังจะเกิดขึ้นว่าคดีความก็จะแตกไปเยอะแยะ แล้วก็เพจปลอมเพจอวตารก็ฉวยโอกาสในการซ้ำเติมเหยื่อหรือที่เขาเรียกว่าเบลมเหยื่อ นะครับคือเขาโดนล่วงละเมิดทางเพศมาแล้วก็ไปซ้ำเติมครับ บางคนไปกันใหญ่เลย ไปบอกว่าเด็กคนนี้เป็นชู้กับเมียทนายอีกเป็นชู้กับทนายเดี๋ยวเมียทนายจะฟ้องอันนี้เขาก็แคปไปหมดครับ ไปบอกว่าผู้เสียหายเนี่ยไปเป็นชู้กับ เมียทนายดังไปกันใหญ่แล้วครับ แคปไปหมดแล้วครับผมว่าดูแล้วคดีก็เดิมมันจะบานปลายนะมันจากคนที่ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรเลย